นางฝ้าเหรียญบุษบงอายุ46ปีผู้จักโคลิเพียวจากการแนะนำของเรตาก้อนเอรวูฟขันก่อนกัรกินโคลิเพียวเป็นโรคไทรอยเป็นพิดเห็ดห่ายง่ายตูดฉีดเหลืองเหงื่อออกคอตลอดเวลาเห็ดหงยมุดง่าย,ายและเป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบมาเป็นเวลาสาวปีกินยาเพราะบรรเทาอาการเท่านั้นเพรากินโคลิเพียวได้ซีมือทำอิดรู้สึกสดชื่นขึ้นมีแห้งขึ้นบ่คคอยเมื่อย อาการเจ็บกระเพาะค่อยๆดีขึ้นเมื่อกินตัวเนืองครบ3มเดือนอาการโรคไหลลอยเป็นพิษและโรคกระเพาะที่เป็นโกโบกเป็นอีกแล้วปัจจุบันสุขภาพดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติต้องขอขอบใจท่านประธานวินที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆได้มอบชีวิตใหม่ให้กับข้าพเจ้าข้าพเจ้างามขึ้นแข็งแรงขึ้นครอบครัวสุขภาพดีและส่งต่อความสุขที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องสาวสปวลรว